โอมชานติ วันนี้วันที่ 17 เดือนกันยายน ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พร้อมกับการกลับมาสาโทประทาน โดยการมีการจดจำลูกยังจะต้องสะสมรายได้โดยการศึกษา ในเวลาของการศึกษาให้สติปัญญาของลูกอย่าได้เร่ร่อนไปที่นั่นที่นี่ คำถามชัยชนะอะไรที่ถูกกำหนดไว้สำหรับลูกๆ นักรบนิรนามที่ไม่มีความรุนแรงสองชั้น และเป็นอย่างไร คำตอบลูกๆนั้นกำลังเพียรพยายามที่จะพิชิตมายา เป้าหมายของลูกแน่นอน คือการเอาอาณาจักรของลูกกลับมาจากลาวัน กลยุทธ์นี้นั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาในละคร ชัยชนะของลูกได้รับการรับรองเพราะลูกนั้นมีพระเจ้า ท่านเองนั้นอยู่กับลูกโดยส่วนตัว ลูกได้รับชัยชนะด้วยพลังของโยคะ ผ่านมันตราอันใหญ่ยิ่งมันมนบาป ลูกได้รับอาณาจักร และลูกก็ปกครองถึงครึ่งหนึ่งของวงจร สาระของคุณธรรมจุดแรกในเวลานี้ ลูกจะต้องตายในขณะมีชีวิตให้สนิท ศึกษาอย่างดีแล้วก็ยังรักษาเก็บชาร์ตและทะเบียนของลูก ให้อยู่ในการจดจำและทำสเตตหรือสภาพของลูกให้คามาธิ จุดที่สองเพื่อที่จะเฝ้าดูฉากสุดท้ายของการทำลายล้าง ลูกจะต้องอยู่อย่างกล้าหาญ เมื่อลูกฝึกฝนฉันเป็นดวงวิญญาณ สำนึกร่างกายของลูกนั้นก็จะถูกตัดออกไปอยู่เรื่อยๆ พรขอให้ลูกนั้นจงมีหัวใจที่ถ่อมตน แล้วจงเป็นอิสระจากความโกรธ โดยการละเลิกสำนึกต่างๆของร่างกายลูก ลูกๆผู้ที่ละเลิกสำนึกร่างกายของเขาไม่สามารถโกรธได้ เพราะมีสองเหตุผลในการโกรธ 1. เมื่อใครนั้นพูดโกหก 2. เมื่อใครทำให้เกิดการประณาม สองสิ่งเหล่านี้ให้กำเนิดกับความโกรธ ในเหตุการณ์เช่นนั้น ให้ใช้พรของการอยู่อย่างมีหัวใจที่ถ่อมตนของลูก ให้มีความเมตตาอยู่กับผู้ที่ประณามลูก กอดผู้ที่ดูหมิ่นลูก และพิจารณาบุคคลเหล่านั้นผู้ที่ประณามลูกเป็นมิตรของลูก มันต่อมาก็จะกล่าวได้ว่าเป็นความมหัศจรรย์ เมื่อลูกโชว์การเปลี่ยนแปลงเช่นนั้นได้ ลูกก็จะได้รับการเปิดเผยกับโลกได้ คติพจน์เพื่อที่จะมีประสบการณ์กับความเพลิดเพลิน ให้ละเลิกการพึ่งพิงต่างๆอยู่กับมายา แล้วจงเป็นอิสระ อัจฉะ โอมชานติ